เพื่อนเงาด้านหลังผมเหรอเนี่ย ใช่ไหมเอ่ย เว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรนะอุ้ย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  โอ้ย โอ้ยอุ้ยมันมาแล้ว อุ้ยผ่านไปแล้ว มันมาแล้วทุกคนมาแล้ว อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ ชิปเป่งแล้ว1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกไปเลย โอเค ผมซื้อของมานะเป็นแบบ เหมือนที่อ่านคีย์การ์ดนี่แหละทุกคน
It is for me to get this for you. So ungrateful.
โอเค เราค้นหาของกันนะครับทุกคนค้นหาของก่อน มีตู้ด้วยอุ้ยชุบ กดเข้าเล่นเลยเผลอแล้วเผลอนิดนึงเพิ่งตื่นเมื่อกี้นี้ ห้องที่2ไม่มีอะไรใช่ไหม เราต้องดูดีๆนะครับทุกคนโอเคประตูที่3ไปกันเลยไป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  อุ้ยมีโน้ตบุ๊กด้วย แบบนี้น่ากลัวมากผมเพิ่งตื่นนะเนี่ย มีของไหม ไม่มีนะโอเคห้องที่5ไปกันเลยไปกันเลย หาของก่อนหาของก่อน ผมกลัวปีศาจมากเลยนะ ปีศาจแบบนี้นี่โหดมากผมรู้มาว่าปีศาจบางตัวเนี่ยเร็วมากและปีศาจบางตัวนี่ช้ามาก ผมต้องระมัดระวังให้มากแล้ว มันมาแล้วทุกคน อุ้ยเสียงมาแต่ไกลเลยเข้าแล้วเข้าแล้วอุ้ย เร็วมาก ตัวนี้เร็วมากทุกคน อุ้ยหาของหาของ เก็บของเก็บของเก็บเงินเก็บเงิน เอาไปขายเอาแฟ้มลับไปขายเอาแฟ้มลับบริษัทไปขาย อุ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบทุกคนไฟกระพริบ เราต้องมองตู้ดีๆนะ อุ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยมาเร็วมากมาเร็วมาก โอเค อุ้ยมีกระป๋องยาด้วยใช้ได้ไหมนี่ไม่ใช้ไม่ได้ เก็บเงินเก็บเงินก่อน ไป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  let's go let's go อุ้ยกระพริบทุกคนกระพริบไฟกระพริบ ไฟกระพริบ ชิดตู้เข้าไว้ มาแล้วมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้ว เร็วมากเร็วมาก อุ้ยเร็วมาก หาของก่อนหาของก่อน มืดมาก เรามองไม่เห็นอะไรเลยอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ เอ้ยมืดมากทุกคนผมมองไม่เห็นอะไรเลย อุ้ยมีกระป๋องด้วย โอ้เก็บไม่ได้อีกแล้วอ่ะ อุ้ยมีชั้นบนด้วยทุกคน อุ้ยขึ้นไปได้ไหมเนี่ย ผมมีถ่านไฟฉายทั้ง3อันผมเก็บมาแต่ไหนเนี่ย ติดไม้ติดมือมาแน่นอนเลยระหว่างเก็บลิ้นชักเนี่ย19ฮันแน่ไม่มีอะไรใช่ไหมนี่20มืดอีกแล้วอ่ะมืดมากอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ไงตัวนี้ไง อุ้ยอย่าเข้าไปใกล้มันนะทุกคน มันเคยดึงผมเข้าไปในตู้รอบเดียวตายเลยนะทุกคน ผมต้องมุดน้ำอีกแล้ว มุดน้ำ อุ้ยไปตามแสงไฟ ไปเลยไปเลยแสงไฟ อุ้ย โอ้ ใต้น้ำสวยมาก อุ้ยมุดขึ้นแล้วเหรอเนี่ยอุ้ยเรารอดเรารอด มีของไหมไม่มีใช่ไหมโอเค22เดี๋ยวไปกันต่อห้อง23อุ้ยมาทุกคน อุ้ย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 ทุกคน มีปลาฉลามในห้องด้วย เข้าเร็ว อุ้ยมาแล้ว เร็วมาก อุ้ยตัวอะไรนี่เพื่อนเงาด้านหลังผมเหรอเนี่ย ใช่ไหมเอ่ย เว้ย อุ้ย ปลาฉลามปลาฉลามมีปลาฉลามในนี้ด้วย ปลาฉลามปลาฉลามเก็บการ์ดเก็บการ์ดผมไปแล้วผมไปแล้วไม่อยู่แล้วฉลามฉลามฉลามดึงหน้าผม ผมไม่มองฉลามหรอก อุ้ย เสียงอะไรเมื่อกี้นี้ แบบนี้น่ากลัวมากเลยนะครับทุกคน ผมว่าผมผ่านได้แน่นอนแบบนี้ แบบนี้น่าจะไม่ยากหรอกนะ ไม่มีของ26ค้นของก่อนไม่มีไปกันต่อ Let's go let's go let's go อุ้ยมีของมีของของเยอะมากเงิน700 บาทรวยแล้วผมรวยแล้ว อุ้ยของเยอะของเยอะผมโลภผมโลภ ค้นของก่อนเผื่อมีของ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรนะอุ้ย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  เมื่อกี้ผมเจอตัวไอ้ที่ฆ่าผม EP ที่แล้วนี่นะไอ้สีชมพูตัวนั้นน่ะพิงกี้ใช่ไหม ผมอ่านมาแล้วนะประวัตินะ ทำไมมี2ห้องวะ อุ้ยตรงนี้เดินไปได้ไหมนี่ โอ้ย มันเดินไปไม่ได้ ห้องนี้แหละผมว่า อุ้ยถูกด้วยเราดวงดีมากถูกด้วย อะไรนั่นนะทุกคน อะไรนั่นน่ะ สีเขียวๆเราต้องเดินไปจริงๆแล้ว โหมาดักรอเราเลย โอ้ยโอ้ยดึงหน้า โอ้ยขอค้นของก่อน <laughs> ขอค้นของก่อนโอ้ไม่ค้นของแล้วไม่ค้นของแล้วไม่ค้นของแล้ว ฮันแน่ปลาฉลามสินะไอ้ปลาฉลาม ผมมองหน้าคุณแล้วนะฮ่าฮ่าโอ้ยตกใจหมดเลย ทางนี้แหละทางนี้แหละ30 30 30ไม่มีใช่ไหม อุ้ยมีควันด้วย ผมต้องหลบ โอเค มีควัน มีควัน 32ไปจุ๊บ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 ไม่มีของ ไปกันต่อทุกคน เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บอุ้ยถ่านไฟฉาย อุ้ย55แล้ว <laughs> 55แล้วทุกคนถ่านไฟฉาย ยังไม่ทันได้เจอไฟฉายสักแท่งเลย มืดมากทุกคน ผมกลัว กลัวมากตอนนี้ มันน่ากลัวมากแบบนี้ โดยเฉพาะที่มืดเนี่ย น่ากลัวสุดๆ หาไฟฉาย มีไฟฉายไหม ผมขอไฟฉายแท่งเดียวเถอะ ผมขอร้อง อุ้ยมุด มืดมาก มืดแบบนี้ผมไม่รอดแน่นอน ไปทางไหนต่อเนี่ย เอ้ย เดินไปมั่วแล้วทุกคน อู้สว่างจ้าเลย ค่อยๆไต่ไปดีกว่า เดี๋ยวตุย ค่อยๆไป ค่อยๆไป เดี๋ยวตกมาหาอีก 37กระพริบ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  ตัวนี้ปลอดภัย โอเค ค้นของก่อน มันมาแล้ว มันมาแล้ว เร็วมาก เร็วกว่ารัดในแบบดออีก แป๊บนึงนะ ชัดเจน กึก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 เลยเมื่อกี้นี้ โอเค ถูกถูก ถูกถูก ผมเข้ามาถูก คุณเอาของก่อน โอเค ไว้ใจได้ ผมค้นมา นานมากยังไม่เจอของแม้แต่ชิ้นเดียวเลย ชึบ เงินพันแล้ว ทุกคนผมมีเงินพันแล้ว อุ้ยกระพริบเร็วมาก อุ้ยเข้าเร็วไปหน่อย อุ้ยออกมาทำไม เข้าสิ อุ้ยเกือบตาย ผมเกือบตายแล้วทุกคน เกือบตายแล้ว ออกมาทำไมเนี่ย อุ้ย ในที่สุด ผมก็เจอตะเกียง ขอเปิดใช้หน่อย โอ้อบอุ่นเหลือเกิน บรรยากาศรอบข้างยิ่งหนาวสั่นอยู่ อ้ออุ่นมาก โอ้เปลือง ปิดแล้วกัน มืดมาก มืดอีกแล้ว ขอใช้หน่อยแล้วกัน อุ้ยมีใบพัดด้วย ผมต้องระวังใบพัดก่อน ไปกันต่อ ปิดไว้ก่อน โอเค หาของก่อน หาของก่อน ของ รวย รวย ผมรวยแล้ว ชึบ ไม่มี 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 ไปกันต่อทุกคน 47 บรรยากาศน่ากลัว น่าวังเวงสุดๆไปเลยทุกคน มืดมาก เอาเปิดได้เองเลย อุ้ยกระพริบด้วย กระพริบมีตัวข้าง มาแล้ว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  มันทะลุไปได้ยังไงเนี่ย ผมยังไม่ทันได้เปิดประตูเลย โอ้ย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 ปลาหมึก2ตัวเลยเหรอเนี่ย จึ๊บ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 เปิดตืดไปกันต่อ อุ้ยประตูใหญ่ประตูใหญ่ โอ้ห้องกว้างมาก ประตูใหญ่ทางนู้นผมขอหาของก่อนแป๊บนึง อุ้ย
Got something for you.
มีบางอย่างสำหรับคุณมานี่ ได้เลยครับได้เลย ขายของสินะ
For the love of God. Hey, welcome!
Yeah สวัสดีครับ ขอซื้อของหน่อยนะครับ มีไฟฉายหมุน ไฟฉายหมุน มีโคมไฟ มีไฟฉาย ซื้อเลย
Thank you.
ซื้อยา
Stock up while you can.
สมุดลับด้วย เงินไม่พอ ใช้คีย์การ์ด โอเค โอ้ย โอ้ย ปัญญา เฮ้ยชุบ โอ้ เต็มหลอด 54หาของหาของหาของ โอเค เจอแล้ว อุ้ยอุ้ยไฟกระพริบทุกคน ไฟกระพริบ หลบในนี้ก่อน อุ้ยมันมาแล้ว อุ้ยผ่านไปแล้ว ผมรอด ผมรอด อุ้ย ซื้อไฟฉายมาไม่กล้าใช้อีกแล้ว โอเค ใช้คีย์การ์ดนี่แหละ อยากใช้แล้ว จบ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 ตรง โอเค ไปกันต่อทุกคน ใช้คุ้มมากผม ใช้รัวๆ อะไรนี่ มีอะไรไหมนี่ ไปกันต่อทุกคน ท่อ อุ้ย มุดท่อไปล่อเธอ อีกแล้วนะเรา ไม่มีผีในนี้มั้ง อุ้ย เจอเร็วมาก ผมนี่เก่งจริงๆ อุ้ย ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ หลบก่อน ผมขอหลบก่อน ฮ่าฮ่า ผมรอดแล้ว มันมาแล้วทุกคนมาแล้ว อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ ชิบเป่งแล้ว
Sucks to suck.
โอ้ย โดนด่าอีก เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคนดู ถึงแม้ผมจะไม่ผ่านแต่ไม่เป็นไร ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย โอ้โห รอบหน้าผมผ่านแน่นอน
ว่าดูแต่จับบ้านเมียมึงก็แม่มึง